สอนวาดอุซึมากิ นารูโตะ นินจาคาถาโอโฮเฮะ by ยูกิมิสะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เริ่มจากร่างใบหน้าก่อนค่ะ ส่วนของใบหน้าจะวาดสัดส่วนตามนี้นะคะ คิ้ว ตา จมูก ปาก และตัวที่เป็นที่ผ้าคาดหัวค่ะ เนี่ยค่ะ จะติดสัญลักษณ์ไว้ตรงนี้นะคะ เป็นรูปนี้ค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นเรามาวาดคิ้วนะคะ เป็นลักษณะของแบบเหมือนเชิงกำลัง ซุ่มต่อสู้อยู่นะคะ คิ้วก็จะเหมือนแบบว่าขมวดขึ้นไปหน่อย จมูกค่ะ ประมาณนี้ วาดดวงตา ประมาณนี้ค่ะ ปาก ใบหู มีเป็นจอนค่ะ ตัวที่เส้นขอบหน้านะคะ เหมือนขนแมว จากนั้นก็จะเป็นทรงผมค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวเชือก ข้างหลัง ที่มัดที่คาดหัว จากนั้นก็จะเป็น เสื้อวอร์มค่ะ เสื้อแจ็คเก็ต ถืออาวุธอยู่นะคะ ประมาณนี้เลย นี่ค่ะ เหมือนกริดเล็กๆ แบบนี้ แล้วก็จะเป็นแขน อีกข้างพาดมาแบบนี้ค่ะ รอยยับ นี่ค่ะ เสื้อแจ็คเก็ตจะ ตัวหนาๆหน่อย เป็นประมาณนี้นะคะ สีส้มดำ จะมีซิปสีขาวตรงนี้ จากนั้นจะมีกางเกงนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นก็เป็นโลโก้ตาสัญลักษณ์นะคะ ของตระกูลจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็กระเป๋า แล้วก็ตัวที่คาดตรงกางเกง คร่าวๆ ลบทำความสะอาดเส้นร่างโดยประมาณค่ะ ตัดเส้นด้วยปากกาสีดำหรือปากกา หมึกซึมที่เตรียมไว้ค่ะ วาดคิ้ววาดดวงตาได้เลย จมูกค่ะ คิ้วอีกข้าง และดวงตา ตัวจรผม ที่คาดหัว และจรอีกข้าง ตัวขีด ข้างใบหน้า จากนั้นก็จะเป็นตัวสัญลักษณ์ที่ติดอยู่บนหน้าผากนะคะ นี่ของหมู่บ้านโคโนฮะค่ะ คาดด้วยสีดำ ผ้าคาดเป็นสีดำค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็วาดใบหูนะคะ ก็วาด ทรงผมขึ้นไปเลยค่ะ ผมจะแหลมๆไปแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เชือก คาดหัว เชือกอีกด้านหนึ่งค่ะ จากนั้นวาดมือที่จับอาวุธนะคะ นี่ค่ะ กำไว้ลักษณะนี้เลยค่ะ ความวาวของอาวุธ เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็วาดตัวแขนเสื้อนะคะ ชุดวอร์มอะค่ะ ชุดแจ็คเก็ต มีเงาประมาณนี้ก่อน นั่นก็ เป็น สัญลักษณ์ของตาประจำตระกูล ของนารูโตะจะเป็นรูปนี้นะคะ โอเค จากนั้นวาดชุด แจ็คเก็ตให้เสร็จนะคะ นี่ค่ะจะลงมาประมาณนี้ แล้วก็ จะมีซิป ตรงนี้นะคะ อีกข้างหนึ่งนะคะเราก็จะคาดเอวสีดำต่อด้วยกางเกงที่มีผ้าคาดตรงนี้ค่ะ และกระเป๋า จากนั้นขีดเส้นข้างหน้า ดูรอยยับแล้ว ก่อนจะถมดำให้ลบเส้นล่างก่อนนะคะ เพราะว่ากระดาษอาจจะขาดได้ เมื่อลบเส้นล่างเสร็จแล้วก็ถมดำได้เลยนะคะ อย่างที่บอกค่ะ ชุดวอร์มของเขาจะเป็นสีดำส้ม ตรงส่วนนี้จะเป็นสีดำไปเลยเนี่ยค่ะ ถมไปเลย ทั้งหมดเลยนะคะ แขนเสื้อก็ด้วย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นารูโตะของเรา ใครอยากให้สอนวาดอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ